รถไฟฟ้าครับง่ายมากครับสมัยนี้ไม่มีอะไรมีแค่ล้อแล้วก็กล่อง control แล้วก็แบต3อย่างเองครับ
ล้อนี่ก็คือไอ้ล้อมอเตอร์ hub มอเตอร์
ล้อมอเตอร์ครับ
ครับเปลี่ยน
มีตั้งแต่1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์ 3,000 วัตต์ 5,000 วัตต์ 8,000 วัตต์ 15,000 25,000 แล้วแต่ครับ
ครับ
อันดับแรกก็แค่จะเอามาขี่รถเป็นใช้งานธรรมดาที่แบบว่าไม่เกิน50โลต่อวัน พอเรามาใช้ให้มันใช้ได้จริงไม่50โลแล้วเราก็ทำสั่งที่ชาร์จมาตั้งหาก ใช้เวลาชาร์จไม่ถึงครึ่งชั่วโมงวิ่งได้50โลก็เพียงพอแล้วครับอันนี้คือการใช้งานอันดับแรกพอปุ๊บแล้วเราก็แต่งสวยแล้วเราก็เริ่มแล้วใช้ได้แล้วพอแต่งสวยคันหนึ่งจบแล้วไม่จบครับมันก็ต้องมีแบบรถให้ลูกค้าขี่รถเราเองใช้ไว้แบบ เดินทางได้ครับแน่นอน
ครับพี่โจ้แนะนำตัวกับเพื่อนๆนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมโจ้อินดี้ครับเป็นร้านซ่อม service สกูตเตอร์ธรรมดาครับรถสกูตเตอร์น้ำมันแต่ชอบรถไฟฟ้าก็เลยมาทำรถไฟฟ้าแต่ไม่ได้รับซ่อม service นะครับคือแต่งเพราะชอบอย่างเดียว
คือปกติซุ้มโจ้อินดี้เนี่ยเราให้บริการ service พวกมอเตอร์ไซค์ทั่วไปแหละ
ใช่ครับ
โดยเน้นช่วงนี้เน้นสกูตเต้อร์
เน นแค่2รุ่นครับเน้นฟอร์ซ่ากับ X-Max เฉยๆครับรุ่นอื่นนิดหน่อย
อ่า ก็คือ อย่างที่เราเคยเอารถที่ซุ้มโจ้อินดี้ลงสื่อไปแล้วตัวแต่งฟอร์ซ่าเฟี้ยวๆตอนนี้ที่มาหาพี่โจ้วันนี้คืออยากรู้ว่ารถไฟฟ้ามันเข้ามาที่ร้านนี้ได้ยังไง
ครับผม
เริ่มเล่นได้ยังไง
เริ่มเล่นคือเห็นไปดูเขาขี่
อ่า
ก็ลองดูขี่ก็รู้สึกว่า ถูกใจรถทำไมไม่ต้องเติมน้ำมันเราจะมาสร้างเองให้มันดีกว่าที่แบบ โรงงานมันผลิตมาคือมันยังไม่ perfect เท่าไหร่ตอนนี้คือรถไฟฟ้ามันจะมีไม่กี่รุ่นครับที่แบบ น่าใช้มากเลยแต่เราทำให้มัน
อ่า
perfect ได้
อ่า
โดยด้วยตัวเราเอง
คือด้วยพื้นฐานรถไฟฟ้ายุคที่ก่อนเนี้ยก่อนมาเนี่ยคือเป็นรถแม่บ้านใช้ในหมู่บ้าน
ใช่ รถแม่บ้านจักรยานคือแต่มันมีปัญหาทางด้านการ
อ่า
service ไม่ได้พอ service ไม่ได้คนก็ไม่อยากใช้แต่พอมาถึงยุคนี้แล้ว
อ่า อ่า
service ง่ายอะไรหาง่ายครับ
อ่า
มันเป็นอะไรที่น่าใช้
และอีกอันหนึ่งคือที่พี่เล่าให้ฟังคือรถไฟฟ้าที่ยุคก่อนเนี่ยรถแม่บ้านเนี่ยความเร็วมันไม่สูง
ความเร็วก็ไม่สูงครับ 30 ถึง
อ่า
60 มันจะใช้งานอะไรได้มาเยอะแต่ทุกวันนี้ครับสามารถทำได้200
อ่า อ่า
GPS ชิวๆครับ
อืม
แต่โดยทั่วไปรถทั่วไปจะนี้มาผลิตมาเนี่ย ก็100บวกแล้วครับ
อ่าอ่า งั้นมาถึงตัวโมที่พี่โจทำเลยจากไอ้ตัวแรกเลยที่ซื้อมาทำ
ซื้อมาก่อนซื้อ ริว9คิ้วมาก่อนครับซื้อมาแบบแม่บ้านมาลองขี่
อ่า ครับ
ใส่ล้อ 3,000 วัตต์ธรรมดาแบบ แค่ความเร็วก็ทำได้นะ 100 เดิมมา 55 มอเตอร์มาแค่800
เดิมมันเท่าไหร่เดิมมัน มอเตอร์ อ่า
วัตต์
ครับ
เราก็มาเปลี่ยนมอเตอร์เป็น 3,000 วัตต์
ไอตัวแรกเนี่ยจากมอเตอร์800
800
ความเร็วก็ได้ประมาณ40-50
55สุดแล้ว
อ่า
ประมาณนี้
ครับตอนนี้กระบวนการที่จะทำเพิ่มความเร็วเพิ่มสมรรถนะมันต้องทำอะไรบ้างพี่โจ
รถไฟฟ้าครับง่ายมากครับสมัยนี้ไม่มีอะไรมีแค่ล้อแล้วก็กล่อง control แล้วก็แบต3อย่างเองครับ
ล้อนี่ก็คือไอ้ล้อมอเตอร์ hub มอเตอร์
ล้อมอเตอร์ครับ
ครับเปลี่ยน
มีตั้งแต่1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์ 3,000 วัตต์ 5,000 วัตต์
อ่า
8,000 วัตต์ 15,000 25,000 แล้วแต่ครับ
ครับ
อันดับแรกก็แค่จะเอามาขี่รถเป็นใช้งานธรรมดาที่แบบว่าไม่เกิน50โลต่อวัน พอเรามาใช้ให้มันใช้ได้จริงไม่50โลแล้วเราก็ทำสั่งที่ชาร์จมาตั้งหาก ใช้เวลาชาร์จไม่ถึงครึ่งชั่วโมงวิ่งได้50โลก็เพียงพอแล้วครับอันนี้คือการใช้งานอันดับแรกพอปุ๊บแล้วเราก็แต่งสวยแล้วเราก็เริ่มแล้วใช้ได้แล้วพอแต่งสวยคันนึงจบแล้วไม่จบครับมันก็ต้องมีแบบรถให้ลูกค้าขี่รถเราเองใช้ไว้แบบ เดินทางได้ครับแน่นอน
คือพี่โจ้มีความมั่นใจไงที่ลงทุนกับรถไฟฟ้าเยอะขนาดนี้
อยากรู้เลยครับ
อ่า
ลงทุนไปก็หลายแสนมากแล้วครับคือต้องทำให้ได้ครับ เนี่ยพอเราทำลองทำดูแล้ว ถามว่า5-6 แสนเอาไปซื้อรถ ดีๆได้ไหมได้ครับแต่ผมไม่ทำครับผมเลือกที่จะมีความนี้ครับมีความสุขจบกว่าแน่นอนครับและต่อไปเนี่ยคนจะต้องมาใช้รถไฟฟ้าแน่นอน
อ่า
เพราะว่ามันใช้ได้จริงเดี๋ยวผมขี่มาประมาณสัก 7-8 เดือนแล้วโดยที่ไม่มีปัญหาและขี่ทุกวันนะครับขี่ทุกวันต่อไปจะเป็น
อ่า
EV แน่นอน 100%
คือมีความมั่นใจแน่ๆว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาแน่นอน
แน่ใจ แน่นอนครับแม่ตอนนี้คือฐานผลิตเนี่ยไทยก็ผลิตเองได้เยอะแล้วครับ
อืม
แล้วมีหลายรุ่นที่กำลังจะออกอีกไม่กี่เดือนเนี่ยคือแบบว่าได้ใช้มากครับใช้ชีวิตประจำวันได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาปรับแต่งแค่แต่งสวยงามเพราะว่า
อืม
มันทำความเร็วมาเกิน80บวกครับ
มาที่แหล่งหาอะไหล่พวกนี้ไม่ว่าจะเป็น controller แบตเตอรี่หรือ hub มอเตอร์ เราหาซื้อได้ที่ไหนยังไงพี่โจ
เดี๋ยวนี้มีเยอะมากทั่วประเทศแต่ถ้าเป็นหลักๆเลยที่มาตรฐานบริษัทนำเข้าก็จะเป็นพวก EV ครับ
อืม
EV พวกบริษัท โมโต EV เนี่ยจะนำเข้าของที่แบบว่าก็พรีเมียมครับแต่บางคนเขาก็อาจจะมีแบบ
อ่า
tactic ว่า ไม่ต้องแบบซื้อของที่มันแบบ เอาง่ายๆบางอันเนี่ยซื้อมาแบบ ของหนีภาษีใช้งานได้เหมือนจริงแต่มันไม่ผ่านกระบวนการอย่างเงี้ยก็มี
อ่า อืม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 
เลือกเอา อาจจะแตกต่างกัน 1-3 พัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าของ
แต่ไม่มีการรับประกันถ้าซื้อบริษัทเนี่ยสมมุติว่าซื้อมา
อ่าอ่า
7,500 เขารับประกันให้ครับ1 ปีแต่กับซื้อที่ 4,500 เขาไม่มีการรับประกันแต่บางคนเขาก็เลือกแบบนี้เพราะว่าช่างที่มีพื้นฐาน ไฟฟ้าอะไรนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับมันรู้แล้วครับว่าควรจะทำอะไร
ครับ
อย่างเงี้ย
ตอนนี้พอเราเพิ่ม performance ที่ hub motor แล้ว ระบบอื่นๆที่ต้องทำตาม
ต้องเพิ่มแบตเพิ่มกล่องครับถ้าเราสมมติว่าเราใช้
อ่า
3,000 วัตต์กล่อง control ก็อาจจะเป็นแค่ EM 50 100 110 ใช้ได้ครับสบายๆแล้วครับเพียงพอแต่ถ้าเกิน
อืม อ่า
5,000 วัตต์ไปแล้วเนี่ยต้องใช้แบบ 260 แล้วก็กล่องพวกฟาไดที่แบบว่าก็ค่อนข้างจะหลายหมื่นอยู่ 30,000 ขึ้น
ครับ อืม
อันนี้เป็นพวก step รถแข่งครับ
อ่าอ่า
เดี๋ยวเราจะมีให้ดูอีก2คันในรถแข่งมา
ครับตอนนี้นอกจากพอเราวางระบบได้หมดแล้ว control แบต hub มอเตอร์พวกสายไฟต่างๆนี่เราต้องเพิ่มรายละเอียดด้วยไหม
นิดนึงครับถ้ารถทั่วไปไม่เป็นไรครับแต่ถ้ารถที่เขาแต่งเนี่ยมันจะจัดคือคนที่จะทำรถ
อ่า
แบบว่าเพิ่มมอเตอร์เนี่ยมันจะรู้แล้วว่าควรจะทำอะไรมันต้องศึกษามาก่อนแล้วไม่มีก็
ครับ อ่า อ่าอ่า
ยกเว้นคนที่แบบไม่มีพื้นฐานเลยอยากขี่ ก็ โยนตังมาให้ช่าง
อ่า
ผมเอา step นี้งบ 200,000เขาก็ทำให้ช่างทำให้ตามใบสั่งนะครับ
อ่า แต่พูดถึงข้อแนะนำสำหรับคนที่จะไปทำคือถ้าเราเพิ่มพลังให้มันแล้วระบบเบรกต่างๆช่วงล่างต้องทำตาม
จบ ต้องทำทุกคันครับระบบเบรกเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยอันตรายมากขี่ไม่ได้แน่นอนว่ามันไม่เหมือนรถน้ำมัน
ครับ อันนี้คือ ในกรณีรถที่ทำ performance สูงๆเลย
ช่วยสูงๆครับ
แต่อย่างรถใช้งานอย่างตัวคิ้วเนี่ยมันคือรถขี่ซื้อของอะไรว่าง่ายๆก็
ซื้อกล่อง
มอเตอร์ไม่ได้กำลังมากนัก
ก็ 3,000 วัตต์ก็แรงครับเนี่ย
ก็แรงแล้ว
คือคิ้วกับ Honda เนี่ย 3,000 วัตต์ทั้งคู่
ก็วิ่งกระจาย
ก็วิ่งได้ครับ
อ่า
รถไฟฟ้าจะมีแค่3อย่างมีล้อแล้วก็มีแบตกล่อง control มีแค่นี้เองครับ3อย่างคือทำงานได้แล้วครับอันนี้คือเราก็ดัดแปลงมารองรับหมดแล้วครับแต่ด้วย body รถตอนนี้มันผลิตจีนเยอะแยะครับมันก็เลยแบบ ไม่ค่อนข้างไม่เหมือนรถญี่ปุ่นแต่ตอนนี้รถที่กำลังผลิตมาใหม่แม้แต่แบรนด์คนไทยเองน่าใช้มากครับโครงสร้างมาเหมือนรถญี่ปุ่นเลยครับยิ่งพวกวาเปอร์อะไรที่กำลังเปิดตัวนะครับ แต่ถ้ารถนำเข้าจะค่อนข้างแพงนิดนึง
งั้นเดี๋ยวเราไปดูรถที่พี่โจ้ทำไว้เลย
ครับผม
ว่าคันไหนเป็นรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
พี่โจ้คันนี้ก็คือไอ้คันแรกที่ว่าที่เอามาทำ
ใช่ครับ
เรียวก้าคิ้วรถแม่บ้านชัดๆครับผมตัวนี้ที่ว่าเปลี่ยนไป3จุดหลักๆก็คือ
ใช่เดี๋ยวก็ขี่รถแม่บ้านเลยครับ คือมันก็ไม่มีอะไรรถเนี่ยจะมีล้อ
ฮับมอเตอร์ ครับ
แล้วก็แบตแล้วก็กล่อง
อ่า
control
ฮะ ดูที่ใต้เบาะ
ไอ้เบาะนี้เป็นที่ชาร์จครับ ไอ้เบาะนี้เป็นที่ชาร์จ
ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ชาร์จตัวนี้คือติดตั้งเพิ่มเข้าไปหรือมันมากับรถครับพี่โจ้
ติดตั้งเพิ่มครับเป็นที่ชาร์
เป็นชุดชาร์จ
จไวครับ onboard
ฮะ ฮะ
คือไปไหนได้พวกเราก็เสียบปลั๊กธรรมดาชาร์จได้เลยครับอันนี้ทำแบบว่าไม่มี swap แบต
ไฟบ้าน
ไฟบ้านครับที่ไหนก็ได้ครับขอให้มีไฟ220ใช้ได้เลยครับ
ฮะ แล้วตัวนี้พี่โจ้ติดตั้งระบบความปลอดภัยอะไรไปบ้าง
ความปลอดภัยคือ
เรื่องไฟอ่ะ
เรื่องไฟอ๋อมี
มีตัวตัดไฟมีอะไรไหม
BMS ครับคือจ่ายไฟตัดไฟครับมีครับ
อ่า ครับ
ระบบไฟเราเป็นยังไงนะอันนี้
เป็นเบรกเกอร์
ห้า
350A
ครับ
เวลารถเริ่มเกิดลัดวงจรเบรกเกอร์จะตัดปึ๊บ
ออกหมายถึงว่าสมมุติเราใช้งานอยู่เงี้ยมันเกิดมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับระบบไฟ
ครับ
ตัด
ใช่แล้ว
ตัด
อ๋อ
แล้ว
เวลาเริ่มช็อต
แบ
ครับ
ตคุยเรื่องแบตดิไอ BMS อ่ะ
BMS ก็คือการทำงานของแบตแต่ละเซลล์ถ้ามีเซลล์ไหนที่แบบว่ากำลังโวลต์ต่ำสุด BMS ก็จะตัดการทำงานทันทีเพื่อ
อันนี้ onboard
อ่า
จะ save แบตไม่ให้แบตเกิดความเสียหาย
อ๋อหมายถึง แบตมันมีหลายเซลล์
ใช่แล้ว
ครับแล้วถ้าเซลล์ใดเซลล์หนึ่งกำลังต่ำเกิน
กำลังต่ำเกิน
ตัดตัวนั้นออกไปก่อน
ตัดตอนนั้นออกไปเลย
คือแบตเนี่ยถ้าเราปล่อยให้แบตเตอรี่มันต่ำกว่า limit เนี่ยโอกาสเสียง่าย
ใช่โอกาสเสื่อม
มีครับมันมี BMS ควบคุมครับอันนี้แบตพวกนี้ประกอบมาโดยที่มี
ครับ อ่า
BMS ไม่สดครับเพราะว่า
ครับ
safety ไว้
อ่า
เพราะว่าการรถไหม้หรือระเบิด
อ่า ครับและระบบพวกนี้พี่ไอซ์เป็นคนที่ดีไซน์ติดตั้งหรือว่ามันมีมาจากโรงงานยังไง
โรงงานจะมีในส่วน BMS กับระบบ ที่ตัดในส่วนแรกมาแล้วแต่เราก็จะเดินสายเพื่อจะตัดเบรกเกอร์ซ้ำๆอีกทีหนึ่งในการรับวงจรในรถอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม เป็นการ safety ระดับหนึ่ง
safety ใช่
ครับซึ่งอันนี้ น่าจะเหนือกว่าโรงงานติดรถมาแล้ว
ใช่ครับใช่ความปลอดภัยสูง
ครับผม ส่วนอื่นๆนอกจากเรื่องมอเตอร์ controller ตัวนี้เปลี่ยนไปใช้ตัวไหนอะไรยังไง
อันนี้
วอเทล EM 150
EM 150
ครับ
อันนี้จะสามารถจูนรายละเอียดได้ครบถ้วน
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว
อยู่ด้านล่างครับอยู่ด้าน
ครับ
อัตราเร่ง
ล่างน่าจะมองไม่เห็น
ฮะ
ความประหยัดหรือ
ซ่อนไว้อยู่นี่
ฮะ
ว่าเราจะใช้รอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยในความใช้ชีวิตประจำวันได้
กล่องโซน
ครับ
เหมือน
คือไอ้ controller ตัวนี้สามารถตั้งได้จากแอปพลิเคชันหรือว่าจากตัวมันเองอะไรยังไง
อ่า
ได้หมด
คอมพิวเตอร์เลยครับจูนผ่านคอมพิวเตอร์เลย
ใช่อ้าว ครับตั้งได้ละเอียดเลยนะ
ใช่ครับก็คือสามารถจูนเหมือนกล่อง
ฮะ
control พวกรถยนต์ทั่วไปเลยก็คือรอบ
ครับ
เดินเบาความเร็วไป
อืม
การกินกระแสไฟ
อืม
อะไรเนี่ยครับได้หมดเลยโวลต์
ครับ ก็คือสามารถเซตได้เลยว่าวันนี้อยากใช้แบบชิลๆขี่ซื้อกับข้าว
ใช่
ก็ตั้งให้มัน
ไม่เรามีเกียร์ครับเราตั้งที่ระบบเกียร์แล้วเนี่ย
ใช่ ก็เซตโหมดได้เลยเป็นสามโหมด
อ่าอ๋ออ๋อ ครับดูที่โหมด
ที่โหมดเนี่ยเรา
ได้จะมีโหมด
ฮะ
จะทำโหมด
หนึ่งสองสาม
1 2 3ไว้หมด
ครับ
หนึ่งอาจจะเป็น
เรียบร้อยครับ
eco ตอนเราซื้อของ
อ่า
จ่ายตลาดอะไรเงี้ย
ทำงานเราม
ใช้ ใช้ความเร็วไม่มาก
ความเร็วไม่มากก็ขี่ธรรม่ดาครับ
ใช
ครับ
ความเร็วนี่อันนี้จะล็อกอยู่ที่ประมาณสัก60ครับ
อ่าแล้วถ้า step สอง
แล้วพอเกียร์ 2เนี่ยขี่ยังไงก็อยู่ที่ประมาณ80 ล็อกอันนี้ส่วน3เนี่ยตั้งไว้ที่ประมาณ105ครับสุดแล้ว
ล็อกไว้ที่ 80 อ่า
ขี่เท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณ105 105 GPS ครับ
100กับ 5 อ๋อวัด GPS ด้วยแต่ก็คือ
GPS ครับนี่ไมล์ขึ้น
step เกียร์หนึ่งสองสามก็กินไฟตามความแรง
กินไปตามความแรงครับ
ครับถ้าความเร็วต่ำมันก็ใช้ได้นาน
ใช่วิ่งได้จำนวน
ครับผม
เราก็มาเพิ่มอันนี้เอาครับพอนั่งเสร็จแล้วเรามาเพิ่มแบบระบบเบรกระบบ
กิโล
อ่าใช่
การสะบัดเพื่อให้รถขี่แบบเสถียรขึ้นแค่นั้นแหละ
ก็คือมันแรงขึ้นแล้วต้องทำ
จบแล้ว มี
เบรก
เบรกแล้วก็อยากจะใส่อะไรเราก็ใส่ได้ครับเพราะว่า
เบรก ครับ
อยู่ที่กำลังเราว่าเราใช้กันไหน
อ่า
ธรรมดาก็มีครับเบรกแบบว่า ไม่แพงแบบ ของก๊อปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็ ไป900ถึง2,000แต่พวกนี้มันเป็นปั๊มแท้ก็อยู่ที่ประมาณ5,000
ครับ อืมอืมครับ
อย่างแรกเลยถ้ารถเรา ขับเคลื่อนด้วยกำลังมอเตอร์ที่เยอะเราควรจะใช้สายไฟที่ใหญ่ตามมา ส่วนใหญ่จะใช้สายไฟเดิมติดรถเขาจะมีมาตรฐานของเขาสมมติว่ารถเดิมวิ่งได้
อ่า
30A เราก็ควรจะใช้ในความเร็วประมาณนั้นห้ามไปปรับแต่งหรือขยายมันแต่ถ้าเราอยากจะขยายเราต้องเปลี่ยนสายไฟและเบรกเกอร์ทุกอย่างตามมาด้วย
นี่แหละครับ
อ่าต้องให้มันรองรับ
เพื่อจะไม่ให้เกิดเพลิงไหม้หรือลัดวงจร
มันเป็นความผิดพลาดบางอย่างที่ช่างแบบว่าละเลยถ้าเราจะแต่งเนี่ยเราต้องเพิ่มขนาดสายไฟเพื่อที่จะแบบว่า safety
อืม
ถ้าจริงๆอยู่มันขับได้แต่มันทนความร้อนอะไรได้ไม่นานคือ
อ่า
limit มัน สายไฟเนี่ย คือใช้ความเร็วที่แบบ100 120แต่เรามาโมแล้วความเร็วมันเกิน150สายไฟมันรับไม่ได้ครับ
ด้วยความจุของแบตที่เยอะขึ้นมันก็จะวิ่งไกลขึ้น แต่ว่าโดยทั้งนั้นทั้งนั้นต้องดูที่ส่วนของ body เพราะว่า
body มันบังคับให้เรา เลือกขนาดแบตบางทีเราเลือกเองไม่ได้ครับ
คือ
เราต้องเลือก
มันมีข้อจำกัดของมัน
มีค่าจำกัดรถ
เออ พื้นที่มันมีแค่เนี้ยจะไปใส่แบตใหญ่มันก็ใส่ไม่ได้
บางรุ่น ใช่ทั้งที่เราจะทำได้แต่พื้นที่วางสมมุติว่าถ้าเราแผนแบตมันโผล่ขึ้นมามันก็จะไม่สวยงามไอ้คันนี้แบตโมมันก็เลยแบบ ต้องใหญ่หน่อยครับเลยพื้นที่มันก็เลยดูไม่สวยนิดนึงแต่ก็ใช้งานได้แต่ตรงเนี้ยถ้ามันดูมองแล้วถ้าเพิ่มแบบแบตใหญ่อันนี้คือ40แอมป์ถ้าใช้เกิน40แอมป์มันใหญ่มันก็เลยดูไม่สวยครับก็เลยไม่สร้างครับก็เอาแค่นี้
อ่า คันนี้ต้นตอมันเป็นรุ่นอะไรยังไงพี่โจ
คันนี้เป็นสตอมครับกอริล่าครับV1 step แรกไอ้ล็อตแรกใช่ไหมนี่เป็น
อ่ะ
ล็อตแรกเลย
กอริล่าครับ
เดิมมอเตอร์มันกี่วัตต์อะไรยังไงพี่
มอเตอร์เดิมมอเตอร์1,000 วัตต์
ครับ
ครับ1,000 วัตต์นี่เรามาใส่ล้อเป็น 15,000 วัตต์
ตัวนี้ 15,000 วัตต์
แบตก็60 แอมป์
อ่า
สั่งประกอบมาอันนี้เราสั่งประกอบแบตขึ้นมา
อืม
แล้วก็กล่อง control เป็นฟาได
ปาได้1800
ที่
step นี้เป็น hub มอเตอร์ที่แรงสุดแล้วหรือยังพี่โจ
ยังครับมี 25,000 ครับ
อ่า
แต่ 15,000 นี่ก็เพียงพอครับความเร็วทำได้200กว่าสบายๆครับแต่คันนี้อยู่ที่ประมาณสัก220มอเตอร์
ครับ
80
เดิมวิ่งได้70
อ่าครับ
70ไป200ไปเลย
200กว่าครับ220 เราก็มีคลิปครับ
อ่า อ่า
อะไรเงี้ย
และไอ้ตัวนี้การติดตั้ง hub มอเตอร์ตัวนี้ชุดนี้มันยากง่ายยังไงครับ
คันนี้
ก็ติดตั้งเหมือนกันครับแต่
อ่า
เราแค่มาสร้างไอ้นี่เพิ่มครับสร้าง swing arm เพิ่มเพื่อที่ให้มันแข็งแรงสั่งทำขึ้นมา สั่งทำขึ้นมาเนี่ย
อันนี้ concept พี่โจ้เขาอยากได้เป็นแบบ big scooter ครับแบบว่าขี่เดินทางระยะไกลได้
อ่า ครับ
มีกำลังความเร็วอัตราเร่งที่มันออกต่างจังหวัดได้สูง
ฮะ ครับ
ซึ่งมันต้องใช้ทุกอย่างอัปเกรดชิ้นที่ดีที่สุดเลย เพราะว่ามันใช้กำลังที่เต็มที่
ครับ อืม
ของระบบ
ครับ
รถไฟฟ้าในปัจจุบันนะครับ
อืมอืม
ไม่ว่าจะมอเตอร์ สายไฟกล่อง control คือจะเป็นกล่องที่อยู่ในระดับ top class ของอุปกรณ์มันเลยซึ่งราคาจะสูงมากแล้วเราก็ต้อง
ครับ
controller ในการ เดินสายไฟระบบให้มันเรียบร้อยให้มันดีขึ้น
เนี่ยจุดพีคของมันเนี่ยครับสามารถชาร์จได้เหมือนของรถยนต์ครับ
เพราะนั้นเดี๋ยวก่อน เพราะนั้นในการที่จะทำไอ้คันนี้มันจะต้องใส่ใจรายละเอียดเยอะเพราะว่ามอเตอร์มีกำลังสูงมาก เพราะฉะนั้นการเลือกแบตเลือก controller และการติดตั้งสายไฟต่างๆต้อง ลงรายละเอียดเยอะ
รายละเอียดเยอะครับอันนี้
อย่างสายไฟชุดนี้คันนี้เป็นยัง
สั่งทำใหม่หมดแล้วครับคือแบบ
ครับ
ให้ช่างประกอบขึ้นสายไฟใหม่
อ่า
โดยเฉพาะ
อย่างที่พี่ไอ้บอกคือมอเตอร์กำลังสูงต้องใช้สายไฟขนาดใหญ่
แล้วจุดเด่นของคันนี้คืออยู่ที่ระบบชาร์จครับอยากให้พี่โจเขา
อ่า ครับ
อธิบายบ้าง
ตัวนี้ชาร์จเป็นระบบ
ชาร์จได้ทั้งไฟบ้านและชาร์จได้ทั้งไททูแบบตาม
สถานี
อ่า
ปั๊มเลยครับเดี๋ยวผมมีเนี่ยสมมติตรงนี้เนี่ย
รถยนต์เลย ซึ่งเวลาเราเดินทางมันจำเป็นมากเวลาเราต้อง recharge ขึ้น
แล้วก็ นี่สมมติว่าตามชาร์จใส่แอปเนี่ยรถยนต์ชาร์จยังไงก็ได้เราก็ชาร์จได้อย่างนั้นครับเนี่ยเรามีครับเนี่ยที่ชาร์จตรงนี้เราทำไว้
อ่า
จะชาร์จไฟบ้านเราก็มีปลั๊กธรรมดาครับ
คือถ้ามีสถานีปุ๊บเสียบตัวนี้ได้
ไฟบ้าน
ใช่ โดยปกติเราเดินทางเราต้องใช้ไฟบ้าน อัตราระยะเวลาการชาร์จเราต้องใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงแต่พอเรามีตัวนี้
ครับ
fast charge เราเดินเข้าสถานีปุ๊บขี่ไปถึงเราเติมอยู่ประมาณ 40 นาที แบตก็จะเริ่มใกล้จะเต็มแล้วเราก็เดินทางต่อได้เลย
ผมเห็นว่าไอ้ตัวนี้มีระบบหล่อเย็นด้วยมันเป็นระบบหล่อเย็นของอะไรครับ
นี่คือระบบหล่อเย็นเนี่ยผมตั้งขึ้นมาเนี่ยเปิดปุ๊บ
ฮะ
น้ำจะวิ่งวนเพื่อไปหล่อเลี้ยงกล่อง control ครับกล่อง control อยู่ในนี้ครับฟาไดคือเหมือนคอมนะครับทำคือลดความเย็นของกล่องไอ้กล่อง
ฮะ
control
ฮะ
แค่นั้นแหละเป็นน้ำวนไปวนมาคือมีมอเตอร์ตัวหนึ่งแล้วเอาไฟธรรมดาครับ12 โวลต์ใส่เข้าไป
จริงๆไอ้ตัวนี้ระบบหล่อเย็นอย่างเงี้ยรถ
ถ้ารถธรรมดาไม่จำเป็นต้องมีครับเพราะว่ามันไม่ร้อนเกินแต่เราอะทำไว้เพื่อการพลาดเพราะว่ากล่อง control มันค่อนข้างแพงเราก็ต้อง safety เนี่ยเปิดปุ๊บระบบทำงาน
ครับ ตอนนี้ขอทราบราคาสักหน่อย hub motor 15,000 วัตต์ตัวนี้
ก็อยู่ที่ประมาณสักประมาณนั้น
ราคา
40,000 ล้อประมาณ 40,000 กล่อง
40,000 hub motor ตัวนี้ 40,000
control ก็ 40,000 ประมาณนั้น
ครับ ประมาณ 40,000
แต่แบตเนี่ย อันนี้ค่อนข้างลูกเล็กสุดแล้วครับสั่งประกอบมา 72,000 ครับนี่ลูกเล็กครับ
เท่าไหร่นะ
72,000อันนี้สั่งประกอบ
แบตเตอรี่จะเป็น 10 2,000
เพราะว่าด้วยมันพื้นที่บังคับ
ครับ นี่ก็คือก็ล้นมาแล้วนะนี่ต้องดัดแปลงตัวถังแล้วนะ
ล้นนี่ลูกเล็กครับเพราะว่า body มันเลือกได้แค่นี้ครับ
ฮะ
เดี๋ยวคันต่อไปเนี่ยจะลงตัวแน่นอนจะมองไม่เห็นแบต
แล้วด้วยสเปคเนี้ยมันวิ่งใช้งานปกติได้ระยะกี่กิโลพี่โจ
ได้100 โลสบายๆครับใช้ระยะปกติ
ครับ ต่อการหนึ่งชาร์จหนึ่งครั้งใช้ความเร็วประมาณ
ความเร็วถ้าไม่เกิน130ใช้ได้ครับ
100 กิโล
ได้100 กิโลสบายๆและใช้เวลาชาร์จเนี่ยก็ไม่ได้นานมากไม่ถึงชั่วโมงครับวิ่งได้อีก100
ครับ แล้ว
โล
อ่า
ถ้าเปรียบเทียบค่าไฟก็ ไม่เกิน4 บาท
แล้ว max speed ของคันนี้ที่ทำได้ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
ไอ้คันนี้ตอนนั้นทำได้223ครับ
อ่า
เปลี่ยนโช้คหน้าแล้วก็ทำอาร์มไม่เฉยนอกนั้นก็ทำสีแต่งธรรมดาทำ Kevlar ขึ้นมา Kevlar งาน loft แบบอะไรเงี้ยแปลกๆหน่อยนึง
คืออุปกรณ์เสริมที่พี่โจใส่ไปก็คือโช้คหน้าโช้คหลังปรับให้มันเหมาะกับรถที่มันมีสมรรถนะสูงขึ้น
ใช่ใช่
ระบบเบรก
ร้อนอ่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกกันสะบัด
มีการสะบัดมีแค่นี้ครับ
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วเพราะเราเอาของจุกจิกออกไปเยอะแล้วเราต้องการรถใช้งานเพราะว่าตอนแรกใส่แบมโบ้ครับเพราะว่า
ครับ
ขี่ไปไหนมันจอดลำบากครับเพราะว่า เป็นพวกรักก็เลยแบบว่าเอาออกใส่เป็นปั๊มธรรมดาก็
ราคา ครับ แต่ก็เอาอยู่แล้ว
เอาอยู่ครับเหลือๆครับใส่กันสะบัดเอากันสะบัดนิดนึงก็10,000 กว่าบาทครับเพื่อที่จะแบบจากที่มันแบบนั่นนะก็จะฝืดอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยปรับได้ครับใช้ได้จริงครับ
แล้วคันนี้ตั้งแต่ทำเสร็จมาพี่โจใช้งานมันมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
ใช้งานทุกวันนะ8 เดือนไม่ได้ใช้อยู่3 วันนะ
ครับ
ไอ้แบบนี้แล้วมันมีอะไรเพิ่มเติม
อ๋ออันนี้ยังต่อไม่เสร็จครับคือระบบยังต่อไม่เป็นนะเดี๋ยวต้องหาคนต่อครับอันนี้ติดไว้เฉยไม้เมยยังค้างอยู่เลย
บ้าง ก็คือการใส่เกียร์อะไรก็ยังเหมือนเดิมตามเดิมไป
เอาเกียร์ได้เนี่ยเกียร์3ก็จะแรง เนี่ยบิดไม่ได้ครับบิดเดี๋ยว
เดี๋ยวพวกปีด
เบียร์พุ่งพุ่งเลยครับ เสียงไม่มีครับจะแรงมาก นี่เกียร์หนึ่งธรรมดา เนี่ย ระบบห้ามล้อดีครับเบรกเบิกเราสั่งผลิตขึ้นมา
ก็อย่างคลิปเรื่องความเร็วก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วในคลิป
ใช่ครับ
ฝ่าฝูง300มาแล้ว
สบายสบายครับ
ด้วยความเงียบ
บางคนอาจจะมองว่าเป็นรถกระป๋องแต่มันไม่ใช่รถกระป๋องผมบอกเลยว่า
คือ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์ที่สุดในการใช้งานจริงๆครับคือสามารถที่จะวิ่งใช้งานได้ออกต่างจังหวัดได้แล้วก็
อ่า
อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถที่เป็นแม่บ้านรถแม่บ้านที่ใช้งานได้จริงและเร็วที่สุดในประเทศเลย
ซิ่งได้นิดหน่อย
ครับสำหรับพี่โจ้ถ้าเพื่อนๆสนใจถามว่าซุ้มโจ้อินดี้รับทำไหมรถไฟฟ้า
ไม่รับครับผมอันนี้ความชอบส่วนตัวเลยครับผมทำรถไฟฟ้าไม่เป็นครับเพราะว่าที่ทำมาเนี่ยหลายๆคันชอบเฉยๆครับชอบไว้ขี่แล้วก็ให้ลูกค้าขี่
อ่า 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 อ่า
ส่วนจะทำร้านไหนเราแนะนำได้ครับแต่เรา
อ่า ไม่ได้รับทำ
ไม่ได้รับทำครับ
ครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจพี่โจ้ให้คำแนะนำได้
ให้คำแนะนำได้ครับว่าจะใช้แบบไหนแนะนำได้หมดครับว่าควรจะซื้ออะไรยังไง
ครับผม อ่า
ขั้นแรกที่เราจะใช้รถไฟฟ้านะเราต้องชอบ body รถก่อน
อ่าเลือกทรง
ถ้าเรา เรื่องทรงถ้าเราชอบ body รถโอเคปุ๊บเราก็จะประกอบอะไรก็ได้
ครับ
เราต้องเอาตัวที่เราชอบก่อน
อืม
ตอนนี้เราก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่เราแบบ
ตอนนั้นทางเลือกไม่มี
ไม่มีทางเลือกคือเขาขายให้ไม่แพง40,000ก็เลยแบบว่า
อ่า
ก็เอามาก่อนเพราะว่า
ครับ
ผมอยากได้รถที่มันมีทะเบียนเลยอันนี้มีทะเบียนครับ
อ่าอ่า
รถทะเบียนไฟฟ้าเลย
ครับก็คือเลือกทรงที่ชอบ
เขาชอบ
แล้วก็ตอนนี้เรื่องการปรับแต่งก็ตามความการใช้งานของแต่ละคนเราอยากได้ความเร็วหรืออยากได้ระยะทางอะไรก็แล้วแต่ก็เลือกเอาว่าจะใช้มอเตอร์ขนาดไหนอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่
สำหรับช่องทางติดต่อครับพี่โจถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อพี่โจช่องทางไหนได้บ้าง
สอบถามได้ครับ Facebook ผมครับสามิตรวงเลี้ยงครับสบายสบาย
โอเคสำหรับเรื่องรถไฟฟ้าวันนี้ขอบคุณพี่โจและพี่ไอ้มากครับที่มาให้ความรู้ครับขอบคุณครับ
Facebook โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ